นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนะครับ ของปีนี้แล้วก็ของช่องด้วยแล้วกัน ก็อยากจะมาให้ทุกท่านนะครับที่เป็น นักรบหรือว่านักสู้นะครับบนถนนการเทรดนะครับ ได้ได้รู้ถึง สาม อย่างสำคัญนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ สาม อย่างสำคัญนี้ก็เป็น สาม เสาหลักนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เทรดกันอย่างอยู่รอด วันนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ความจริงอันโหดร้ายมาเริ่มตรงนี้ก่อนเลย ความจริงอันโหดร้ายของเทรดเดอร์ครับล้มเหลวมาแล้วเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือพวกที่รอด นะพวกที่รอด นะครับถามว่าผมอยู่ในไหนผมก็อยู่ในนี้แหละครับ ผม ใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แน่นอนว่าก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแบบว่าชนะในการเทรดให้ได้นะครับ ซึ่งผมจะต้องพัฒนาให้มาอยู่ในนี้ครับ รอด ก็อยากให้ทุกคนที่ยังอยู่ในเนี้ย กับผมนะครับ ยังอยู่ในขาดทุน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับผมเนี่ย ก็อยากให้แบบว่า มาอยู่ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยกันนะครับ ก็ฝากทุกท่านคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับท่านที่เป็นหน้าใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ก็จงรู้ไปด้วยนะครับ ว่าตลาดนี้มันต้องทำยังไงถึงจะรอดนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีอีกเปอร์เซ็นต์นิดๆตรงนี้ ช่องว่างเนี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน หรือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อะไอ้พวกเนี้ย คือพวกเทพ พวกเทพ ไอ้พวกเทพเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจหรอกเขาเขาเทพอยู่แล้วช่างเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ก็ช่างเขาเขาเทพอยู่แล้วแต่เราต้องทำให้เป็น ผู้ที่รอดให้ได้ก่อนนะครับ ถึงไปเทพไม่เทพค่อยว่ากันแล้วกันนะครับซึ่ง แน่นอนว่าอันนี้คือความจริงโหดร้าย ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ ตลาดกับการเทรดนะครับ ตลาดกับการเทรดเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ ใครๆจะทำได้ นะครับมาเล่นกับหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นมนุษย์ของเราไม่ว่าจะเป็นความโลภของเราไม่ว่าจะเป็นความอิจฉาของเรานะครับซึ่งอยากจะได้มากได้มีแน่นอนว่าตายทุกคนผมบอกเลยตายทุกคนมาตลาดนี้นะครับ ซึ่ง พอมาดูครับสามเสานี้ครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการเทรด สิ่งที่สำคัญ กับการเทรด ลายมืออาจจะเละๆหน่อยนะครับสามเสานี้ครับคือสำคัญนั่นก็คือในเรื่องของ วิธีการเทรดหรือเทคนิคที่เรามีนะครับแล้วก็ money management นะครับการบริหารเงินแล้วก็ mindset ในการเทรดนะครับ สามอย่างนี้นะครับ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปผมบอกเลยว่าเละทุกคน นะครับเละทุกคน สามเสานี้จึงสำคัญมากในการที่จะเทรดเพื่อให้อยู่รอดกับตลาดนะครับ เสาแรกเนี่ยคือเสา technical นะครับไอ้นี่คือ technical ถามว่า technical คืออะไรครับ technical คืออะไร ผมจะพูดสั้นๆง่ายๆครับ technical คือนะครับ technical นะครับ คือนะครับ สิ่งตัดสินใจที่จะเทรดครับ สิ่งที่ตัดสินใจจะเทรดครับ ทุกอย่างเป็น technical ได้หมดครับ โยนหัวก้อยก็เป็นได้ครับ เป็นเอ่ออะไรอะไม้สั้นไม้ยาวในการเทรดอะอันนี้ก็เป็นได้ ถ้าสั้นได้ถ้าสั้น sell อะยาว buy อะไรเงี้ย หัวหัว buy ก้อย sell อันนี้ก็ได้หมด เป็น technical ได้หมดทุกทุกอย่าง เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราใช้ตัดสินใจในการเทรดนะครับ แต่ว่า technical ไหนเนี่ยที่มันจะเอ่อ make sense นะครับอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกที มันก็จะมีวิธีการดูความ make sense ของ technical ว่าเราจะเลือกใช้ technical ไหนนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกัน อาจจะมีพวกอ่ะที่ร่ำเรียนมามีอะไรนะ แรก ๆ เลยคือ รับต้านใช่ไหม แนวรับ ต้านอ่ะแล้วก็สาย indicator ปะ indicator อ่ะ indicator แล้วก็สายอะไรอีกอ่า เอ เอ็ม ซี ไหม เอ เอ็ม ซี ไอ ซี ที ใช่ไหม ไอ ซี ที เอ่อ Wyckoff ไหม Wyckoff Wyckoff Logic อ่าแล้วก็เอ่อ Elliott Wave นะ Elliott Wave นะครับ wave กันขึ้นหนึ่งขึ้นสองสาม A B C อะไรเงี้ยอ่าหรือสาย pattern ก็ได้อาสาย chart pattern chart pattern ใช่ไหมอ่าสาย chart pattern ก็มีไอ้พวกเอ่อตี Fibo ใช่ไหมแล้วก็ดูว่ามันเป็น bat มันเป็นอ่า Gartley หรืออะไรพวกเนี้ยก็เป็นก็ได้หมดนะครับได้หมด แต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้อันไหนคล่องกว่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้อันนี้อันนี้หรือว่าใช้อันไหนคล่องนะแล้วแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะเรียนกันมานะครับแล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะเรียนกันมา ซึ่งการที่จะนำมาใช้ได้สิ่งที่มีคือ อันนี้ผมพูดย่อๆว่าต้องมีสถิติรองรับนะครับ พวกเนี้ยต้องผ่าน backtest ครับ ต้องผ่าน backtest ทำยังไงเดี๋ยวต่อคลิปอื่นนะครับทำยังไงเดี๋ยวต่อคลิปอื่น ทีนี้ถ้าเราได้อาวุธของเราแล้วเนี่ยพวกนี้เป็นเสมือนอาวุธเราเลย อาวุธของเราที่จะสู้กับตลาดนะครับว่าดาบมันจะคมแค่ไหนนะคือการ backtest backtest ซ้ำๆ backtest ซ้ำๆนะครับ ซึ่งพอเราได้ดาบที่คมแล้วเนี่ย ต่อมาคือโล่ที่ดีนั่นก็คือตัวของ money management ครับ money management คืออะไรครับ money คือเงินใช่ไหม เงิน management ก็คือจัดการครับ จัดการเงิน ก็คือการจัดการเงินนั่นแหละ สมมุติเงินในพอร์ตเรามีร้อยหนึ่งนะครับร้อย ยู เอส ดี เงี้ย Money Management ก็คือว่าการแบ่งเงินเพื่อเสี่ยงครับ เสี่ยงคืออะไรครับ เสี่ยงคือการเทรดครับ เราจะแบ่งเงินเท่าไหร่มาเทรดนะครับ อย่างเช่นว่าร้อย ร้อยดอลเนี่ย เราอยากจะแบ่งสัก สาม ดอลในการเทรด นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่า สาม ดอลเนี่ย เราแพ้ได้ สามสิบสาม ครั้งใช่ไหม เพราะว่า สาม คูณ สามสิบสาม เท่ากับ เก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ใช่ไหม อ่า นี่เราแพ้ได้ สามสิบสาม ครั้ง อันนี้คือกลยุทธ์ในการเทรดของเรา แต่ถ้าเราคิดสภาพนะ ถ้าเราไม่ ไม่ได้คิดแบบนี้ ผมมี ร้อย ดอลน่ะ แล้วผมมีเทคนิคเนี่ย ผมใช้อะไรอะ ผมใช้แนวรับแนวต้านแล้วกัน ผมใช้แนวรับแนวต้านในการเทรด มีหนึ่งใช่ไหม หนึ่ง แนวรับต้านนะครับในการเทรด แล้วผมมี ร้อย ดอล สอง มี หนึ่งร้อย ดอล พอหน้างานมาปุ๊บ หน้างานมาปุ๊บ เจอแนวรับแนวต้านปุ๊บ กดเลย สมมตินี่เป็นกราฟ เนี่ย แล้วนี่เป็นแนวรับแนวต้านใช่ไหม พอกราฟมาถึงนี่ปั๊บเนี่ย ปุ๊บ ผมกดเลย ผม buy buy ไปเลย ร้อย ดอล อ่ะ สมมติ buy เอ็กซ์ เอ ยู อ่ะ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี buy เลย ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ buy เลย เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ buy ปั้งเข้าให้ตรงนี้ หวังให้กราฟมันวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันวิ่งลงมาอย่างนี้ปุ๊บ สุดท้ายครับ เละเทะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตเนี่ยก็คือว่า overtrade แล้วนะครับ overtrade คืออะไร เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ overtrade ก็คือว่ากด ศูนย์จุดหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยแล้วมันวิ่งทะลุลงมาเลย อันนี้คือเรียบร้อยเกม พอร์ตแตกนะครับ อันนี้ก็คือพอร์ตแตก พอร์ตแตกก็คือเรียบร้อยเริ่มใหม่ เติมตังค์แล้วหัวร้อนแล้วก็เติมตังค์ พอร์ตแตกแล้วหัวร้อนนะครับ หัวร้อน เติมเงิน แล้วก็เทรดใหม่ครับ เทรดใหม่ ก็วนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ เพราะว่ามันคือ psychology ที่ทำให้เราพ่ายแพ้นะครับ อันนี้คือการที่ไม่มี management แต่ถ้ากลับกันนะครับ กลับกัน ถ้าเรารู้จักคิดว่า ร้อย ดอลเนี่ย ผมยอมได้ หนึ่ง ดอลลาร์ ต่อการเทรดครั้งหนึ่ง ผมควรจะออกหลอตเท่าไหร่นะครับ แนวคิดก็คือว่ามีเงินเท่านี้ มีเงินเท่านี้ ยอมแพ้ได้กี่ครั้ง นี่คือแนวคิดของ Money Management ครับ คือว่ามีเงิน จุดๆๆๆ ดอลลาร์ ยอมแพ้ ครั้งละ จุดๆๆดอลลาร์ ได้กี่ครั้ง อันนี้คือแนวคิด Money Management ครับ ถ้าเรามีตรงนี้ครับ เราก็จะสร้าง Money Management ของตัวเองได้ให้เหมาะสมกับ Trading Rule ข้างบนของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะเทรดได้อย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเกราะนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยเสียน้อยที่สุดนะครับ มันทำให้เสียน้อยที่สุด Money Management ทำให้เสียเงินน้อยที่สุดนะครับ ทำให้เสีย น้อยที่สุด ตามหลักการนะครับ ทีนี้ถามว่าเราเสียน้อยที่สุดเนี่ย มันพอไหมสำหรับเรา การเทรดมันมีแค่สองอย่างง่ายๆครับ อย่างแรกคือดูกราฟ แล้วก็กด buy กด sell ผลลัพธ์ที่รอก็คือเสียหรือได้ใช่ไหมครับ แต่จะมีอีกหนึ่งผลลัพธ์นะครับ อันนี้คือไอเสียหรือได้เนี่ย มันคือผลลัพธ์ที่เราเห็นได้ด้วยตา ได้ด้วยประจักษ์ด้วยตาตัวเอง แต่อีกผลลัพธ์หนึ่งที่มันซ่อนอยู่ก็คือว่าจิตใจเราครับ ซึ่งจิตใจเนี่ยมันจะสอดคล้องกับเสาที่สามครับ mindset ในการเทรดนะครับ จิตใจเนี่ยมันจะสอนสอนว่าการเทรดเรามีแพ้มีชนะถูกไหมครับ ไอคนที่เติมบ่อยๆ แล้วก็เทรดเละๆๆๆอย่างผมอะ แน่นอนว่าผมก็เป็นนะ ผมก็เป็นเหมือนกัน มันควรจะทำยังไง อันนี้ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ การบริหาร mindset ในการเทรดต่างๆมากมายนะครับ แต่สำหรับสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ เอาสั้นๆง่ายๆ สิ่งที่ผมเข้าใจก็คือว่าสติครับ สติ มันคือคำนี้ครับ สติ ถ้ามีสติครับ ถ้ามีสติตอนแพ้นะครับ ตอนแพ้ แล้วหยุด ก็จะชนะแล้วครับ แค่นี้เองครับ mindset ในการเทรด มีสติครับ ตอนแพ้นะครับ แล้วหยุดก็คือชนะแล้วครับ สำหรับผมคือแค่นี้เลยนะครับ เพราะว่าอันดับแรกคือเราเทรดเนี่ย ทุกคนหวังชนะทั้งหมด ไม่มีใครหวังแพ้ เพราะว่าแพ้มันเสียเงินถูกไหม ไม่มีใครหวังแพ้ครับ พอเทรดปุ๊บ แพ้เกิดอะไรขึ้นครับ เสียเงินนะ อันนี้คือเห็นได้อยู่แล้วว่าเสียเงิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาแล้วแม่งก็จะคิดว่า แม่งทำไมกูแพ้วะ ใช่ไหมครับ ทำไมกูแพ้วะ มันน่าจะได้ดิวะ สุดท้ายเราก็ต้องเติมเงินใหม่แล้วก็ไปเทรดต่อ อันนี้ก็คือเรียบร้อยครับ ไม่มีสตินะครับ มันก็จะกลายเป็นลูปที่ว่าแพ้เติมเทรด แพ้เติมเทรดนะครับ ซึ่งไอการที่เราจะทำ mindset ในการเทรด mindset ในการเทรด หรือจิตวิทยาในการเทรดให้เราแข็งเนี่ย อันนี้คืออยู่ที่ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ สำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องกังวลครับ ถ้าคุณได้พอร์ตแตกสักครั้ง คุณจะรู้ว่า โอเค mindset ในการเทรดเนี่ยคือสำคัญมากๆ ผมแนะให้เป็นอันเนี้ยครับ mindset ในการเทรดผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลย อันดับหนึ่ง ที่ต้องฝึกนะครับ เพราะว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันไหลเวียนอยู่ในหัวสมองเราตอนเราเทรดครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยชอบการเสี่ยง แล้วก็การได้ในสิ่งที่เสี่ยงมา เพราะว่ามันคือจะทำให้เราเนี่ยหลั่งสารแห่งความสุขออกมานั่นเอง อันนี้คือ สาม เสาหลักนะครับ ที่เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เทคนิคอล หรือเป็นในเรื่องของ Money Management ซึ่งเป็นกรอบป้องกัน หรือไม่ก็ mindset ในการเทรดเนี่ยสำคัญทั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมมายกให้ไอ้ตัวนี้เลย ให้ดาวไว้เลยไอ้ mindset ในการเทรดเนี่ยสำคัญมากๆอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ใช่เทรดเดอร์ที่ยังประสบความสำเร็จหรือว่าเทรดได้ดีมากๆในตอนนี้ครับ แต่ก็จะพยายามนะครับ พยายามให้คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปนี้หรือช่องเนี่ยเป็นตัวแทนในการเอ่อสอนนะครับ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจไปกับทุกๆคนนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ